พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถาก เคยเกิดความสงสัยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัส กลิ่นสูงสุดไว้สามอย่าง คือคือกลิ่นที่เกิดจากราก กลิ่นที่เกิดจากแก่น กลิ่นที่เกิดจากดอกไม้ แต่กลิ่นทั้งสามอย่างนี้จะเป็นกลิ่นที่เกิดจากรากก็ตาม กลิ่นที่เกิดจากแก่นก็ตาม กลิ่นที่เกิดจากดอกไม้ก็ตาม ไปทวนลม ไปไปตามลมเท่านั้น แต่ไปทวนลมไม่ได้ พระอานนท์ก็เกิดความสงสัยว่า แล้วกลิ่นที่สามารถจะทวนลมได้ มีอยู่หรือไม่ จึงเข้าไปทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย กลิ่นทั้งสามชนิดเนี่ย มันไปตามลมทั้งนั้น แต่ว่ากลิ่นที่ทวนลมได้เนี่ย มีอยู่หรือเปล่า พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า กลิ่นที่ไปตามลมก็มี กลิ่นที่ทวนลมได้ก็มี พระองค์ทรงอธิบายว่าที่ว่ากลิ่นที่ทวนลมได้นั้นก็คือ หากคนเรานั้น จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม อยู่ที่ใดก็ตาม เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ เป็นผู้ถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ เป็นผู้ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ก็คือยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ งดเว้นจาก การฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักขโมย งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจาก สุรายาเมาซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีศีล มีมีความประพฤติดีงาม เป็นผู้มีกัลยาณธรรม มีความดีงาม มีใจไม่ตระหนี่ ชอบให้ทาน ชื่อเสียงและเกียรติคุณของ คนนั้นๆย่อมกระจรกระจายกระจายกระจรกระจายไปในที่ต่างๆ คนในที่ทั้งหลายก็จะชื่นชมยกย่องสรรเสริญว่า คนนั้นคนนี้เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นผู้ มีความประพฤติดีงาม เป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีกัลยาณธรรม การชื่นชมสรรเสริญ เหล่านั้น มีทั้ง อยู่ทวนลม มีทั้งตามลม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนกลิ่น ที่สามารถไปทวนลมได้ พระพุทธองค์จึงตรัส ว่า กลิ่นดอกไม้ฟุ้งไปทวนลมไม่ได้ กลิ่นจันทร์หรือกลิ่นกฤษณาและกะลำพักก็ฟุ้ง ไป ทวนลมไม่ได้ สตัญจะคันโทปฏิวาตเมติ แต่กลิ่นของ สัพบุรุษ คือคนดีทั้งหลาย ฟุ้งไปทวนลมได้ สัพพาทิสาสัพปุริโสปวายติ สัพบุรุษคือคนดี ย่อมฟุ้งกระจรกระจายไปตลอดทุกทิศ เพราะฉะนั้นคนที่ทำคุณงามความดี เป็นคนที่มีศีล เป็นคนที่มีความประพฤติที่ดีงาม ชื่อเสียงเกียรติคุณก็กระจรกระจายไป จะทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก อย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์นั้นแม้ปรินิพพานไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีแล้ว แต่พระเกียรติคุณ คุณงามความดีของพระพุทธองค์นั้น ยังปรากฏแก่ชาวโลก แก่ชาวพุทธโดยทั่วไป ไม่ว่าจะอยู่ใน ทิศใด จะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นชื่อเสียงเกียรติคุณของพระพุทธองค์ ก็เป็นเหมือนกับ กลิ่น ที่ไปทวนลม สามารถไปทวนลมได้ แม้สถานที่ประสูติสถานที่ประกาศพระศาสนา จะอยู่ทิศใด แต่ชื่อเสียงเกียรติคุณก็ไป ทุกทิศทาง เพราะฉะนั้นคุณงามความดี คนดีทั้งหลายนั้นย่อมฟุ้งกระจรไป ทั่วทุกทิศ นี่คือกลิ่นที่สามารถ ทวนลมได้ เพราะฉะนั้นเราอยากทวนลมต้องสร้างคุณงามความดีเป็นคนดี ชื่อเสียงเกียรติคุณก็จะกระจรกระจายไปทั่วทุกทิศ ขอเจริญพร